เอาละค่ะมาในช่วงนี้คุณแม่ขอเมาส์นะคะ เราอยู่กับคุณหมอศุฤทัยนะคะ คุรศิริกุลค่ะ เป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้จากโรงพยาบาล Samitivej สุขุมวิทนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เรื่องของเด็กที่เป็นเด็กขี้แพ้โดยเฉพาะแพ้นมวัว
ค่ะ อ่า
โอ้โหเจอเยอะมากเลยนะคะคุณหมอ
เยอะมากค่ะ
อาการแพ้นมวัวจริงๆมันมันมีกี่ประเภทอะคะ
มีสามประเภท
ค่ะ
ประเภทแรกคือมีอาการเกิดขึ้นเร็วภายในสองชั่วโมงหลังจากที่ได้รับประทานนมวัวหรือสัมผัสนมวัวประเภทที่สองคือมีอาการช้ากว่านั้นเช่นทานไปแล้วผ่านไปเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันถึงเริ่มมีอาการเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
ส่วนประเภทที่สามคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นผสมลูกผสมคือเป็นได้ตั้งแต่ทันทีจนกระทั่งใช้เวลาเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์ได้
เคยได้ยินที่เรื่องของการแพ้แลคโตสอะค่ะ
การแพ้แลคโตสเนี่ย เช่นกรณีที่คุณนิน่าหรือคุณเป้ยนะคะไม่ค่อยได้ทานนมวัวนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วก็ไปทานนมวัวเยอะๆขึ้นมาก็จะมีอาการเหมือนปวดท้องมีท้องอืดมีท้องเสียได้นะคะ
อ่า
อาการเหล่านี้ไม่ใช่แพ้นมวัวได้ทั้งเด็กเล็กเป็นได้ทั้งผู้ใหญ่เป็นได้ทุกคนเรื่องของแพ้นมวัวก็จะเริ่มเป็นตอนอายุน้อยๆนะคะที่เราเห็นกันคืออายุน้อยกว่าหนึ่งปีก็จะเป็นอะไรที่พบได้บ่อยนะคะอาจจะเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันแล้วก็ระบบทางเดินอาหารของเด็กเนี่ยยังพัฒนาไม่สมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อ่า
เมื่อพัฒนาไม่สมบูรณ์ปุ๊บการย่อยโปรตีนไม่ค่อยดีการย่อยโปรตีนไม่ดีเนี่ยทำให้สารก่อภูมิแพ้เนี่ยเข้ามาในร่างกายได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่
ค่ะ
อาการมันจะแตกต่างกันในแต่ละ stage อย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ
การแสดงทางผิวหนังเช่นทานนมวัวปุ๊บมีอาการแดงบริเวณที่ทานรอบปากมีผื่นลมพิษขึ้น
อ่า ค่ะ
มีตาบวมมีปากบวมอันนี้จะเกิดเร็วเขาเรียกว่าเป็นเฉียบพลันส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ประเภทที่สองคือที่เราเจอกันบ่อยๆคือ คุณแม่ให้นมลูกไปอย่างเดียวเลย สองสามเดือนต่อมาเปลี่ยนเป็นนมผสมนะคะประเภทที่สองคือมีอาการแสดงทางระบบทางเดินหายใจก็จะมีคุณพ่อคุณแม่กลุ่มหนึ่งบอกว่าเอ๊ะทำไมลูกคลืดคลาด
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าหายใจคลาด
เป็นปัญหาหลัก มีคลืดคลาดเป็นน้ำมูก
ค่ะ ค่ะ
ตลอดเลยเป็นหวัดหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นได้อันดับสามคือมีอาการแพ้ที่แสดงออกทางเดินอาหารมาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ท้องเสียเป็นเป็นหายไม่หายมีอาการอาเจียนเรื้อรังอีกอันนึงก็คือพบได้บ่อยคือคุณแม่ให้นม
อ่า อ่า
จากคุณแม่อย่างเดียวเลยไปนะคะแล้วเด็กเนี่ยมีอาการเหมือนถ่ายอุจจาระเป็นมูกเป็นเลือดระบบหนึ่งคือเป็นแบบรุนแรงนะคะอันนี้คืออาจจะมาด้วยมีอาการทีนึงหลายระบบเลยเช่นทานนมหรือทานขนมที่มีนมปุ๊บ
ค่ะ อ่า อ่า
ประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีเด็กมีอาการบ่นว่าเออแน่นหน้าอกหายใจไม่
อ่า
อ๋ออันนั้นคือแบบรุนแรงเลยใช่ไหมคะ
ออก ไม่ปวดท้องใช่
เด็กบางคนที่ทำไมเขาเป็นผื่นเหมือนเป็นโรคผิวหนังแล้วก็บอกว่า
เป็นปื้นๆเยอะๆเลยอ่ะหมอมันรุนแรงได้ขนาดนั้น
เออมันทำไมมันเป็นอย่างนั้นอะหรือว่าเขา กินบ่อยจนแบบว่า
ขึ้นอยู่กับเด็กนะคะว่าเขาแพ้เยอะแพ้น้อยนะคะคนที่เป็นภูมิแพ้ผิวหนังถ้าเป็นรุนแรง
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพบว่ามีเรื่องของการแพ้อาหารมาเกี่ยวข้อง
จริงไหมคะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดคนที่แพ้เนี่ย กินเข้าไปเยอะกินเข้าไปเหอะกินเข้าไปเยอะๆแล้วมันจะหายเอง
ความ คำพูดของปู่ย่าตายายเลยนะ
เรื่องของที่บอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นแล้วกินไปเลยแบบสู้กันไปอ่าให้อยู่กับโรคกินเข้าไปจะได้หายไหมจริงๆคือเกิดมีอาการอยู่แนะนำว่าไม่ควรจะทานให้หลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่า
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอเด็กโตขึ้นเด็กกลุ่มนี้นี่เองเนี่ยโอกาสที่จะหายมีค่อนข้างเยอะ
ฟังดูแล้วแบบแม่ๆที่มีลูกแพ้นมวัวอาจจะแบบใจแป้วนิดนึงเหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาถามกันต่อในช่วงหน้าเรื่องของถ้าเด็กทานนมวัวไม่ได้ควรจะทานอะไรดี
ค่ะ อ่ะ
ทานนมอะไรได้นะคะแล้วก็เรื่องของจริงๆแล้วการรักษาโรคแพ้นมวัวมีทางรักษาหรือเปล่านะคะติดตามได้ช่วงหน้าค่ะ
โดยปกติแล้วแม่ที่ทานนมวัว นมวัวเองก็จะผ่านมาทางน้ำนมถูกไหมคะแต่ว่านมวัวที่ผ่านมาทางน้ำนมของแม่เนี่ยปริมาณจะไม่เยอะมาก
อ่า
ถ้าเป็นเด็กในกลุ่มที่แพ้น้อย ทานนมแม่อาจจะไม่แพ้
กลับมาคุยกันต่อเนอะ
ใช่แล้ว
ค่ะกรณีที่เออเขาเรียกว่าแพ้นมวัวแต่ว่าคือนมแม่ก็หมดแล้วอ่ะเออควรจะทานนมอะไรดีอะคะ
อืม
เป็นนมสูตรพิเศษสำหรับเด็กที่แพ้นมวัวนะคะนั่นคือนมวัวที่ผ่านการย่อยจนเป็นโปรตีนโมเลกุลเล็กๆแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
ซึ่งโปรตีนโมเลกุลเล็กขนาดนี้จะไม่ทำกระตุ้นให้เกิดการแพ้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
นมกลุ่มที่สองก็คือนม ถั่วเหลืองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสามารถใช้ได้เหมือนกันในกรณีที่เด็กเนี่ยทานถั่วเหลืองได้ กลุ่มที่สามเนี่ยตอนนี้เรามีนมใหม่ๆนะคะ ก็คือนมจากเนื้อไก่ นมที่ทำมาจากข้าวนะคะอันนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกัน
อ่าค่ะ
บางคนกลัวหุยไม่ได้นมวัวลูกจะเตี้ยไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
นมผสมที่หมอกล่าวไปคือนมสูตรพิเศษเนี่ยเขาจะใส่สารอาหารให้ครบถ้วนอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่หมอแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณแม่ที่ให้นมลูก
อ่า
แล้วจะต้องงดนมวัว คุณแม่อาจจะต้องกินแคลเซียมเสริมนะคะ
เหมือนลูกทานนมนมแม่เนี้ยค่ะแต่ว่าแม่ก็ทานนมวัวไปด้วย
อืม
แต่พอลูกมาทานนมนมวัวปกติใช่ไหมคะเกิดอาการแพ้แต่ทำไมทานจากเต้าเกิดไม่แพ้
ว่า
โดยปกติแล้วแม่ที่ทานนมวัว นมวัวเองก็จะผ่านมาทางน้ำนมถูกไหมคะแต่ว่านมวัวที่ผ่านมาทางน้ำนมของแม่เนี่ยปริมาณจะไม่เยอะมาก
อ่า
ถ้าเป็นเด็กในกลุ่มที่แพ้น้อย ทานนมแม่อาจจะไม่แพ้ แต่ถ้าเป็นเด็กกลุ่มที่แพ้เยอะ ขี้แพ้เยอะอะไรนี้
ค่ะ
กินนมแม่ก็อาจจะแพ้ด้วยเหมือนกัน
การที่แม่ท้องกินนมวัวเยอะๆกินอะไรอย่างแบบขนมปังเนยชีสตู้นี่นั่นเยอะๆ
อ่า
กระตุ้นให้ลูกแพ้นมวัวได้อันนี้มันมันจริงไหมคะ
มันยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แน่นอนว่าตกลงคุณแม่กินเยอะๆจะแพ้ไหม
อืม อ่า
มีทั้งสองแบบเลย คุณแม่กินน้อยไป
ใช่
อืม
กับคุณแม่ทานมากไปค่ะ
เพราะฉะนั้นทางสายกลางเอาแต่พอดีเนาะทานอาหารให้หลากหลายครบห้าหมู่
ค่ะ
การแพ้อาหารในเรื่องของการแพ้นมเนี่ยก็ยังค่อนข้างโชคดีนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยอายุประมาณหนึ่งปีหายได้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
อืม
อายุประมาณสองขวบหายได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อายุสามขวบหายได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร่วมกับถ้ามีประวัติในครอบครัวเป็นภูมิแพ้กันหลายๆคนนะคะโอกาสทั้งหลายปัจจัยทั้งหลายพวกนี้ก็ทำให้เด็กคนนี้อาจจะหายช้ากว่าที่หมออธิบายไป
อืม
เคยเจอเด็กที่ทานพวกมัฟฟินครัวซอง
อ่า ค่ะ
เบเกอรี่อะไรที่มันผ่านความร้อนมาแต่ว่ามีนมผสมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วไม่แพ้ มัน
เพราะอะไรใช่ไหมคะ
เป็นไม่ได้เหรอคะคุณหมอ
อืม
แปลว่าส่วนใหญ่จะเข้าเตาอบเราเป็นพวกมัฟฟินหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ก็เกิดจากว่าโปรตีนนมวัวเนี่ยที่ทำให้เกิดการแพ้มีส่วนหนึ่งที่เมื่อเจอความร้อนสูงแล้วจะมีการแปลสภาพ ก็สำหรับคุณผู้ปกครองที่มีลูกแพ้นมวัวนะคะหมอก็แนะนำว่าอย่าไปกังวลใจมากนะคะเพราะว่าโรคนี้เองเนี่ยสามารถหายได้เมื่อเด็กโตขึ้นนะคะเขาก็สามารถเติบโตร่างกายแข็งแรงไม่แตกต่างกับเด็กทั่วไปนะคะถ้าเราดูแลอย่างเหมาะสมนะคะถ้ามีปัญหาหรือข้อสงสัยไม่แน่ใจก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ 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 ได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอศุฤทัยมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะที่มาให้ความรู้กับเราเรื่องของอาการแพ้นมวัวในเด็กและวันนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์จากละมุนนะคะผลิตภัณฑ์สำหรับแม่และเด็กที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบให้คุณหมอด้วยนะคะอ่าไว้ตรงนี้ละกันเต็มที่เลยนะคะ